ชิงอันดับที่ 3 นะ นี่ครับ The Power ฟุตบอลคลับพวกเขาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนทางด้าน STP Academy พวกเขาอยู่ในร่องน้ำสีดำครับ เกมการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกเอาครับ สัญญาณนกหวีดยาวเวลาเดินครับเดี๋ยวก่อนอื่นต้องมารับชมครับรุ่นนี้ก่อนชิงที่ 3 ครับได้เร็วไวขึ้น แล้วก็เรียบเฮ้ย โก โอ้โหสูตรเตียวหลอกจังหวะนี้ผู้เล่นหมายเลข15ครับดูครับมายิงขึ้นนำนะครับ STP Academy 1-0ครับเดี๋ยวมาดูครับ The Power ฟุตบอลคลับของดีจากชัยภูมิ นี่ครับต้องบอกว่าเดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทางด้านรถไฟครับเดินทางมาประมาณ 7 ชั่วโมงเศษๆเอาครับเดี๋ยวมาดูว่า The Power ของดีจากชัยภูมิ ทุ่งดอกกระเจียวบานครับพวกเขาจะกลับมาได้หรือไม่แต่ว่า ATP 7 ชั่วโมงทุ่งดอกกระเจียวบานครับพวกเขาจะกลับมาได้หรือไม่แต่ว่า ATP ใส่ขวาครับแต่คนนี้ครับไม่พลาดแล้วก็ต้องขับมาแล้วเว้ย The Power The Power ของดีจากชัยภูมิแล้วก็จะใส่ขวา go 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 กลับมาสมันเจอเสมอกันอยู่ที่1-1ครับพี่น้องเอาแล้วครับนี่แหละครับมึงทีกูทีเท่ากันแบบไม่มีโกงครับคู่ชิงที่3มาได้ผียิงได้เอาไปเลย500 บาทแล้วคนนี้มาแล้วโก3-1โอ้โหบางแห่งบ้านพร้าวนะบางนานไปพักผ่อนอยู่โอ้เดี๋ยวได้เจอแน่นะบางนานตัวเป็นๆนะนี่ครับเดี๋ยวเรามาพากในคู่ประชาชนนะครับวันนี้มีน้องบอล RTB มาด้วยไปท้ออย่าไปหออย่าไปเหี่ยวสำหรับทางด้านเดอะพาวเวอร์เปิดขนาดเส้นมานี่ก็ผู้เล่นหมายเลข15เปลี่ยนออกมาตรงกลางจับไม่ดีเคลียร์หลุดออกหลังไปครับโอ้โหดูเกมมาต่อครับจังหวะนี้ครับ STP ขึ้นมาทางด้านซ้ายไหลมาในด้านหน้าจับโอ้โหจับลั่นไปหน่อยก็เข้าทางของ STP เบอร์ 12ดูสเต็ปน้องๆโอ้อนาคตไกลเลยนะถ้าอย่างนี้ครับมาแล้วไหลหัก comeback กลับมาจังหวะนี้ครับไม่ดีครับแล้วตรงนี้ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับบอกว่าเป็นในด้าน STP ครับยังขึ้นนำอยู่นะครับ3-1สัญญาณนกหวีดยาวเวลาเดินครับเอาครับยกเจ้ายาวมาตรงนี้ครับจับแล้วก็ลึกมาเข้ามาในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ครับดูครับโดนขโมยแล้วก็ ATP ใส่ขวา go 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 จับขยับมา แล้วก็ตรงนี้ไหลมาในหน้าตัวเล็กพี่กินหนูมหัศจรรย์เข้ามาในกรอบเขตโทษ แล้วเจอสตัน ตัวเล็กขโมยมาได้ โอ้แล้วมา อย่างอยู่ผ่านตัวเล็กพี่กินหนูหมายเลข15ให้มาน้องแยม โยกเข้าขวา แล้วก็เล่น1-2กันแล้ว
หมดเวลาก่อนอันดับที่ 3 ครับแล้วก็ตกเป็นของ OSTP